ไม่ตายเลยเหรอ ถ้ากระต่ายกระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไร
บันนี่
บันนี่ ถ้ากระต่ายตัวใหญ่ล่ะ
นี่อะไรมันได้ไหม
พี่กอข้าว
<laughs> อ๋อน้องอยากกินฝรั่งเตี้ย
แต่มันเดี๋ยวที่
<laughs> อยากกินฝรั่ง
<laughs> น้องกินฝรั่งได้ไหม
อยากกินฝรั่งของกระต่ายเหรอไหนฝรั่งอยู่ไหน เอาขอกระต่ายก่อนสิ ขอสิ ขอได้ไหม
โอ้ สงสาร
ได้ไหม ถ้า
ต้องกินเอง
ถ้ากระต่ายให้ไหม
ให้
ให้เหรอ เหรอ
แล้วก็แต่
มัน
แล้วก็แต่เอาให้ให้ไม่
ไม่ มัน
เดี๋ยวกระต่ายเอาให้เหรอ
ได้หรอก มันให้ไม่ได้นะ
อ๋อมันให้ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะพี่กอข้าว
คือว่ามันอยู่ในนี้
อ๋อมันเป็นอะไรอะฝรั่งของตะกระต่ายเหรอ
เพลงของตะกะได
อ๋อ อืมอ๋อใหญ่
ตะกะไดกินได้ไหม
กินได้ไหม <laughs> ตะกระต่ายตอบหรือยัง
ถึงเลย
ตอบว่าได้ไหมตะกระต่ายตอบยัง
ตะกะไดกินได้ไหม
ขอ <laughs> สงสารอีกขอแล้วน่ะให้ไหมอะกระต่ายให้อ้อไหมนะอ้อขอใหญ่ละ
ตะกะไดกินได้ไหม ตะกะไดไม่ใช่มัน คือเพลงของกระต่าย
อืมนั่นคือฝรั่งของกระต่ายนะเรากินไม่ได้หรอก
มันเป็นถักขยงของกระต่าย
อ่ะบ๊ายบายกระต่ายเลย บ๊ายบาย
อ้าวอัพแล้วมา
แค่ อัน
ไปเดี๋ยวค่อยไปซื้อกินเองไป เยอะแยะ
แล้วค่อยไปชี้กินเอง
เออไม่ต้องไปเอาของตะกระต่ายหรอก
ไม่ต้องไปเอาของตะกระต่าย
เนี่ยภาพเป็นไง มาดูตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
แรคคูน
อยากไปดูยักษ์คูณ
ไม่ใช่ของอ้อ
เออมันไม่ใช่ของอ้อเป็นฝรั่งของกระต่าย
อ้าวซื้อไปให้ตาตา
อุ้ยแรคคูน
ไปดูยักษ์คูณ
นั่นมัน มองเห็นไหมนะมันอยู่บนบ้านน่ะ
แรคคูนเหมือนแรคคูนสีบลูของเราเลย เออ
อุ๊บเนี่ยอยู่บนบ้านเห็นปะ
อ้อเห็นปะ
ยักษ์คุณยักษ์คุณมันอยู่
นี่มันใช่ปะ
น่า น่าดูยักษ์
เหมือนไหม เหมือนปะ
ใช่ไหม
เหมือนแรคคูนสีบลูของเราปะ เออมันอยู่ในบ้านนะ
เมียยักษ์คุณสีบูของเรา
เห็นยัง
เมียยักษ์คุณสีบูของเราเลย
เหมือนปะ เอาบายบายแรคคูนค่ะ
บ๊ายบายยักษ์คุณ
ค่ะ
ยักษ์คุณตัวนี้ตัวอะไร
นู่นตั้งบนมันมันจะมีกวางอยู่ฝั่งนู้น
ไป
กวาง
เดินเองได้ละ
แม่ ดูกลาง
ไปไปดูกัน
ไปดูกวางกับแม่